ขอสอบถามครับ ระหว่าง AUX รุ่น MF กับ Central Air รุ่น IVM ในขนาด 12,000 BTU ตัวไหนน่าใช้กว่ากันครับ ถ้าในเรื่องคุณภาพนะคะ ส่วนตัวคิดว่า Central Air คุณภาพดีกว่าค่ะ Central Air นี่จะเป็นของแบรนด์คนไทยเราค่ะ ส่วน AUX จะเป็นของแบรนด์จีนค่ะ แต่ว่าผลิตที่ไทยค่ะ ที่ระยองปลวกแดงค่ะ ส่วนเรื่องราคานะคะ ในขนาด 12,000 BTU ค่ะ AUX รุ่น MF ค่ะ จะถูกกว่า เซ็นทรัลแอร์ในรุ่น IVM ค่ะ ประมาณ1,000ค่ะ ส่วนเรื่องความประหยัดไฟค่ะ AUX เนี่ยจะประหยัดไฟมากกว่า Central Air ในรุ่น IVM ค่ะ เพราะว่า AUX ในรุ่น MF เนี่ยได้เบอร์ 5 สูงถึง 3 ดาวค่ะ แต่ว่า Central Air ในรุ่น IVM ค่ะ ได้รับฉลากประหยัดไฟเบอร์ 5 1 ดาวค่ะ ส่วนต่างค่าไฟก็จะประมาณเซ็นทรัลแอร์เนี่ยรุ่น IVM ค่ะ อันนี้ค่าไฟจากทางเว็บกฟผนะคะ ซึ่งเขาคำนวณจากการเปิดใช้งาน 8 ชั่วโมงต่อ 1 วันค่ะ ซึ่งค่าไฟของเซ็นทรัลรุ่น IVM ค่ะ ขนาด 12,000 BTU เนี่ย จะอยู่ที่ 9,134 บาทค่ะ ได้ประหยัดไฟเบอร์ 5 1 ดาวค่ะ ส่วนของแบรนด์ AUX ค่ะ รุ่น MF 3 ดาวค่ะ ขนาด 12,000 BTU ค่ะ รุ่น DIMA 3S ก็คือ 3 ดาวค่ะ ขนาด 12,000 BTU เนี่ย 3 ดาว ค่าไฟต่อปีจะอยู่ที่ 8,126 บาทต่อปีค่ะ ซึ่งเมื่อเทียบค่าไฟค่ะทั้ง 2 รุ่นระหว่างรุ่น MF กับ IVM ในขนาด 12,000 BTU จากกฟผนะคะ ค่าไฟก็จะต่างกันประมาณ 1,000 กับ 8 บาทค่ะ ก็คือรุ่น MF 3 ดาวค่ะ ของแบรนด์ AUX เนี่ย ค่าไฟจะถูกกว่ารุ่น IVM ค่ะ ประมาณ 1,000 กว่าบาทค่ะต่อปี ถ้าต่อเดือนก็หาร 12 ก็เดือนละประมาณ 84 บาทค่ะ ซึ่งค่าไฟเนี่ยต่างกันปีละพันกว่าบาทค่ะ ค่าเครื่องเนี่ยของแบรนด์ AUX ก็ถูกกว่า รุ่น Central IVM ประมาณพันกว่าบาทเหมือนกันค่ะ มองเรื่องความคุ้มค่าเรื่องค่าไฟนะคะ แล้วก็ราคาของเครื่องค่ะ ถ้าซื้อเป็น AUX ค่ะ ก็จะถูกกว่า เพราะว่าประหยัดไฟมากกว่า แล้วก็ค่าเครื่องก็จะถูกกว่าด้วยค่ะ ถูกกว่ารุ่น IVM เนี่ยประมาณพันกว่าบาทค่ะแล้วค่าไฟเนี่ยก็ยังถูกกว่าด้วยค่ะ ปีละพันกว่าบาทค่ะ ถ้ามองในระยะยาวเน้นเรื่องความประหยัดไฟนะคะ AUX รุ่น MF 3 ดาวค่ะ จะคุ้มค่ามากกว่าค่ะ เพราะว่าประหยัดไฟมากกว่า แล้วก็ราคาเครื่องถูกกว่าด้วยค่ะ แล้วก็ของแบรนด์ AUX เนี่ยจะรับประกันทุกอย่างฟรี 5 ปีแรกค่ะ 10 ปีฟรีคอมเพรสเซอร์ แล้วก็ฟรีค่าแรงคอมเพรสเซอร์ให้ด้วยค่ะ แต่ว่าของแบรนด์เซนทรัลค่ะในรุ่น IVM เนี่ยจะรับประกันฟรีค่าแรงให้ 3 ปี ค่าอะไหล่ 5 ปีคอมเพรสเซอร์ยาวๆไปเลย 10 ปี ประมาณนี้ค่ะสามารถลองเลือกดูได้เลยนะคะ แต่ถ้าเรื่องคุณภาพส่วนตัวคิดว่าคุณภาพแบรนด์เซ็นทรัลแอร์ดีกว่าค่ะ แต่ถ้าเน้นในระยะยาวเรื่องความประหยัดไฟแล้วก็การประกันที่นานนะคะ AUX คุ้มค่ากว่าค่ะ สามารถลองเลือกดูได้เลยนะคะ เอาที่คุณคิดว่าคุณชอบและคุ้มค่าได้เลยค่ะอ้อแล้วก็อีกอย่างที่ลืมเลยก็คือว่าของแบรนด์ AUX เนี่ยตรงบานสวิงค่ะ มันจะมีรูๆค่ะ ป้องกันลมมาปะทะตัวเราโดยตรงค่ะเหมาะสำหรับคนขี้หนาวค่ะ เรากดปุ่มโหมด Gentle ปุ๊บบานสวิงมันจะปิดค่ะ แล้วลมมันจะออกทางรูนั้นค่ะเพื่อป้องกันลมมาปะทะตัวเราโดยตรงค่ะเหมาะสำหรับคนขี้หนาวค่ะ ซึ่งในแบรนด์ Central Air ตรงนี้จะยังไม่มีค่ะ บานสวิงเขาจะไม่มีรูค่ะ ประมาณนี้เลยค่ะแล้วก็ลืมเลย 2 รุ่นนี้นะคะ ที่มีเหมือนกันก็จะมีแผ่นกรองฝุ่น PM 2.5 มาให้ค่ะ ทั้ง 2 รุ่นเลย ไม่ว่าจะเป็นรุ่น MF 3 ดาว หรือว่า Central Air IVM ค่ะ จะมีแผ่นกรองฝุ่น PM 2.5 มาให้ค่ะ แล้วก็บานสวิงค่ะที่สามารถปรับได้ทั่วทุกมุมห้องค่ะ ไม่ว่าจะขึ้นลงซ้ายขวาได้หมดเลยค่ะสี่ทิศทางค่ะ ทั้ง 2 รุ่นเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น AUX MF 3 ดาว หรือ IVM ค่ะ ปรับบานสวิงสี่ทิศทางได้ทั้ง AUX และก็ Central Air เลยค่ะ ประมาณนี้เลยค่ะ สามารถลองเลือกดูได้เลยนะคะ เอาที่คุณคิดว่าคุณชอบและคุ้มค่าได้เลยค่ะ